สวัสดีครับผมทุยฮาไม่จำกัดนะครับวันนี้วันที่9นะครับวันอังคารที่9ก็ขออนุญาตแวะมาแจ้งกับสมาชิกหลายๆท่านนะครับว่ามีของเข้ามา ก็เข้ามานิดหน่อยครับรอบนี้เข้ามาไม่เยอะมากช่วงนี้ของจะเข้าลำบากนิดนึงเนาะมีมา3รุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ดูว่า มีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะครับ รุ่นแรกนะครับที่เข้ามาเป็น VTZ 3-12 คูณ 44 AOE นะครับตัวนี้ของเข้ามาแล้วเนาะ ดูตัวงานนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวต่อไปจะเป็น VTR นะครับ 3-12 คูณ 42 AOE นะครับก็มีเข้ามาด้วยนะครับ เข้ามาอย่างละนิดละหน่อยเนาะไม่เยอะมากครับรอบนี้เพราะว่าช่วงนี้มันจะติด วิกฤตโควิดนะครับของจะนำเข้าได้ลำบากมากเลย แล้วก็ตัวที่3นะครับ เป็น VT2 624 คูณ 44 SFIR-N นะครับตัวนี้จะเป็นเส้นเล็ง2ชั้นนะครับตัวที่ผมรีวิวไปรอบที่แล้ว แบบนี้ ขอดูตัวหน่อยครับ ประมาณนี้ นะครับเส้น2ชั้น ก็จริงๆแล้วยังมีอีกหลายรุ่นนะครับแต่ว่ารอบนี้มันจะมีเข้ามาแค่3รุ่นนะครับผมก็เลยมาอัปเดตให้ดูกันก่อนสำหรับใครที่ตามหาเจ้า3ตัวนี้อยู่นะครับหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งก็สอบถามมันเข้ามาได้หรือว่า ต้องการเป็นรุ่นอื่นนะครับก็มีอยู่เหมือนกันนะครับสอบถามทาง inbox ได้เลยเนาะ ส่วน ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ Facebook Fanpage นะครับหาไม่จำกัด แล้วก็ตัวนี้เป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ Facebook ส่วนตัวตอนนี้เพื่อนเกิน 5,000 คนไปแล้วนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะรับเพื่อนไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทรครับ 0828298520 ทุยตัวจริงยืนยันด้วยเบอร์โทรนะครับโทรสอบถามได้เลยแล้วก็ตอนนี้เป็น ID Line ID Line เนี่ย ใส่ตามนี้เลย @082-8298520 นะครับ สำหรับใครที่หา ID Line ไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะกดที่ลิงก์ไลน์กันได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตาม ช่อง Channel ของผมด้วยนะครับแล้วก็ กดติดตามเพจด้วยแล้วกันเนาะอะไรที่ สินค้าตัวไหนที่เข้ามาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันผ่านทางช่องทางYouTube หรือว่า Facebook นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ นะครับใครที่ดูคลิปผมแล้วที่อยากจะสั่งซื้อสินค้าหรือว่าสนใจสินค้าก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ทางไลน์เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับนี้ผมจะมาสอนวิธีการแอดไลน์นะครับ ไลน์เนี่ยที่ผมบอกว่าสนใจสั่งซื้อสินค้า คลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยครับเห็นไหมครับผมจะเขียนไว้ในคลิปตลอดนะครับทุกคลิปค่อนข้างจะทุกคลิปนะมีตัวนี้นะครับก็ลองเลื่อนลงมาดูด้านล่างในช่องที่เขาคุยกันนะครับคอมเมนต์เนี่ยถามมาบ้างอะไรบ้างนะครับก็ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับลิงก์ไลน์จะเขียนว่าสนใจติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าโทร 082-829-8520 หรือ ID นะครับ @082-8298520 นะครับ หรือ เพิ่มเพื่อนคลิกตามลิงก์นี้เลยครับนะครับเห็นชัดไหม นะครับเป็นลิงก์ตัวภาษาอังกฤษนะครับสีฟ้าตัวนี้กดปั๊บเข้าไปเลยนะครับพอกดเสร็จปุ๊บระบบของ YouTube เนี่ยจะทำการส่งคุณไปที่โปรแกรม LINE ต่อนะครับหลังจากนั้นคุณกดเปิดนะครับแล้วก็จะเจอผมในตัว LINE เลยนะครับ ทักเข้ามา ปั๊บเรียบร้อยนะครับก็สามารถคุยหรือว่าสื่อสารกับผมได้เลยนะครับ อีกที่หนึ่งของการแอดไลน์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้2ที่นะครับก็คือ1ในช่องคอมเมนต์ตามเนี้ยนะครับที่ปักหมุดไว้ข้อที่2ก็คือ ผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับใต้คลิปกดที่ตัวสามเหลี่ยมเล็กๆเห็นไหมครับปั๊บขึ้นมานะครับก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เป็น pattern เดียวกันเลยกดตามนี้เลยนะครับเปิดเข้ามาในไลน์ เสร็จปุ๊บกดเปิด โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาได้เหมือนเดิมปั๊บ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  นะครับ ส่วนใครที่ดูแลชอบนะครับก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับกดตึ๊กเพราะว่าผมจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆลงไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็เดี๋ยวมีอะไรผมจะมาลงคลิปหรือว่ารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ